ณ บ้านหลังเล็ก มีลูกแมวตัวน้อย น้องแมวชื่อ ปุกปุย ลูกแมวพันธุ์สกอตติส ขนสีเทานุ่มนิ่ม หูพับเข้าหากัน เป็นแมวที่น่ารัก และชอบการผจญภัย วันหนึ่ง ปุกปุยได้วิ่งเล่นเข้าเที่ยวทุ่งกว้าง เข้าไปในป่ากว้างใหญ่และน่าตื่นเต้นกว่าที่ปุกปุยเคยคิดไว้มาก มีทั้งดอกไม้สวยๆผีเสื้อหลากสี และสัตว์ตัวอื่นๆ มากมาย แต่ก็มีอันตรายซ่อนอยู่ด้วยเช่นกัน ปุกปุยเคยเกือบหลงทางอยู่ในป่ารก ระหว่างที่ปุกปุยกำลังเดินหลงทางอยู่นั้น มันก็ได้พบกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ กระต่าย กระต่ายเป็นมิตรกับปุกปุยมาก ทั้งสองตัวเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ปุกปุยเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กระต่ายฟัง กระต่ายก็เล่าเรื่องราวของมันให้ปุกปุยฟังเช่นกัน ปุกปุยและกระต่ายกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเขาช่วยเหลือกันเสมอะ เมื่อปุกปุยหิว กระต่ายก็จะแบ่งอาหารให้ ปุกปุยเมื่อกระต่ายเจ็บ ปุกปุยก็จะดูแลกระต่าย วันหนึ่ง เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรง ปุกปุยและกระต่ายต้องรีบหาที่หลบฝน พวกเขาวิ่งเข้าไปหลบในโพรงไม้ แต่โพรงไม้แคบมาก ปุกปุยและกระต่ายจึงต้องเบียดกันจนแน่น ปุกปุยคิดถึงบ้านมาก มันอยากกลับไปหาตาวัดและพี่น้องของมัน ปุกปุยบอกกับกระต่ายว่า ฉันต้องกลับบ้านแล้ว กระต่ายรู้สึกเศร้าใจมาก แต่ก็เข้าใจปุกปุยดี กระต่ายบอกว่า ฉันจะคิดถึงนายนะปุกปุย ปุกปุยลากระต่ายแล้ววิ่งกลับบ้านอย่างเร็ว เมื่อถึงบ้านปุกปุยรีบวิ่งเข้าไปหาตาวัด ตาวัดเห็นปุกปุยกอลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีใจมาก ตาวัดอุ้มปุกปุยไว้ในอ้อมกอด และเลียขนให้ปุกปุยอย่างอ่อนโยน ปุกปุยเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เจอมาให้ตาวัดฟัง ตาวัดฟังแล้วก็ยิ้มให้ปุกปุย ลูกเก่งมากที่เอาตัวรอดมาได้ ลูกได้เรียนรู้หลายอย่างจากการออกไปผจญภัยในครั้งนี้ ปุกปุยรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก มันได้เรียนรู้ว่าโลกภายนอกนั้นทั้งน่าตื่นเต้นและอันตราย แต่ถ้าเรามีเพื่อนที่ดีและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราจะสามารถผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ ตั้งแต่นั้นมา ปุกปุยก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข มันยังคงเป็นเพื่อนที่ดีกับกระต่ายเสมอ และยังคงออกไปสำรวจโลกภายนอกอยู่เรื่อยๆ แต่คราวนี้มันจะระมัดระวังตัวมากกว่าเดิม